โอเค สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราก็อยู่ช่อง พี เค นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาส ได้มีโอกาสมาสวนเบญนะครับ ไม่ได้มานาน วันนี้ฝนตกนะครับ คือผมมาคนเดียว วันนี้ถ้าผมเจอใครที่ผมรู้จักนะ ผมจะเล่นกับคนนั้นเลย ไม่รู้ใจจะมาเล่นกับผมหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็จะมาเล่น อ่า แบบออกกำลังกายและฟรีสไตล์นิดหน่อย อะไรประมาณนี้ อ่า โอเคครับ นี่ผมจะมารีวิวบาร์ที่สวนเบญนะครับ คือผมก็ไม่ได้มานานก็ อ่า มีคนถามว่าบาร์ที่นี่คือที่ไหนบาร์เขียว ก็บาร์สวนเบลสวนเบญกิตินะครับ เฮ้ยสวนเบญซิรีก็อยู่ตรง บี ที เอส พร้อมพงษ์ก็จะมีตึกสูงๆอย่างนี้ ให้เดินประตูตรงนั้นก็เดินเข้ามาเลย มันเป็นบาร์แบบนี้ บาร์น่าเล่น ประมาณนี้ คือดีอ่ะ แต่เสียดังมันจะแคบตรงนี้ แคบมันต้องมีตรงตรงนี้ มันจะเล่นยากนิดนึง ถามว่าดีไหมก็ดี บาร์คู่จะอยู่ฝั่งนู้น สำหรับใครที่อยากเหวี่ยงก็มาแนะนำเล่นบาร์นี้สนุก นี่ก็เวลาหกโมงก็ยังไม่มีใครมานะครับ ก็ผมอาจจะมาเสียเที่ยวหรือเปล่า ก็รอดูต่อไปครับ ก็รอดูว่า อ่า คนที่ผมรู้จักจะมีใครมาหรือเปล่านะ อ่า ตอนนี้ก็จะมีเพื่อนเล่นแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมีโจ้ครับพอดี ก็ชวนโจ้มาไม่รู้แค่แรกโจ้น้องเขาไม่มา แต่เออเออเออนานๆทีเจอกันก็แวะมา ก็เล่นนิดหน่อยนะวันนี้นะครับ อันนี้ดูหล่อมีกำลังใจอะไรไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ก็มาเจอนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักผมไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักครับ ผมชื่ออะไรครับ
พี่บีทครับ
พี่วีครับ อ๋อ แค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ย พี เค ซี อาร์ไปทานด้วยครับ
เอ้ยเยอะเยอะโอเค ถ้าถ้าใครอยากมาเล่นก็ให้มาประมาณหกโมงกว่าๆนะผมผมมาเมื่อกี้ผมโมง อ่า ผมมาประมาณสี่อ่าสี่โมงครึ่งไม่มีใครเลยผมก็นั่งรอก็ให้มาประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศก็คนเริ่มทยอยมาแล้วอ่า combo combo
เล่นมากี่ปีแล้ว
seven seven
เจ็ดปีครับ Seven years.
<laughs> Let's go let's go พี่ขอขอขอถอยแป๊บนึง โอเค โอเค นี่ผมจะมีคนเหวี่ยงด้วยแล้ว ขาติดนะอู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. To raise your power, your power, yeah. To raise your power, your power. To raise your power, your power. To raise your power, your power, yeah. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, your power, yeah.
พร้อมครับผม อึ๊บ โอ้โห ไม่ไหวหัวหนักขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไหว
เออหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อ
รู้สึกยังไงบ้างครับเห็นพวกผมแล้วนะครับ
โอ้รู้สึกดีใจมากครับผม
ดีใจมากรู้สึกเห็น
ผมติดตามมาสี่ห้าปีแล้วเพิ่งมาเห็นตัวจริงแบบโคตรเทพเลย
ใช่คนเทพคนที่เทพไหมคนที่เทพนะ
โอ้คนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
ผมจะพูดถึง
เขาเทพของเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวผมตามไปครับ
ผมผมผมบอกว่าเขามีฉายาแล้วครับ
ใช่ครับ
ขอโอกาสบ่อย
อ๋อ
<laughs> เอาเอา Let's go. สวยสวย มาว่ะข้างๆก็เอาว่ะ วันอาร์ม power and power ตบมือ <laughs> ตอนนี้ผมก็เล่นที่สวนเบญ จบแล้วก็วันนี้ก็เหนื่อยมากไม่ค่อยได้เล่นครับวันนี้ได้โอกาสมาเจอเพื่อนๆหลายคนเลย รู้สึกเชฟนี่ครับเพื่อนเขาจะมาเล่นเยอะมากครับ อ่านี่นี่ฟ้านี่คนเยอะมากสำหรับใครที่อยากมาสวนเบญก็ให้มาประมาณ หกโมงไปหกโมงประมาณนี้ก็เล่นเสร็จประมาณสามทุ่มก็วันนี้ สนุกมากเลยก็นานๆทีได้มาเจอวันนี้มี แขก ผู้มีเกิบผู้มีเกียรติ <laughs> โอเคก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ PK สิบเอาทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยมี TikTok ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ผมก็จะเห่อ TikTok นิดหน่อยโอเคอย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับผมครับ